สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศรีสมรสนทานะคะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน วันนี้ เรียกง่ายๆยายหมอนค่ะ ดิฉันเป็นยายของคุณครูแล้วก็ของเด็กๆที่โรงเรียนนะคะซึ่งวันนี้จะขออนุญาตมาบอกเล่า การเป็นลมใต้ปีก แห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะเพราะว่าโรงเรียนในโรงเรียนเนี่ยเราจะมีทั้งคุณครูทั้งนักเรียนแล้วเราที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยนะคะมีบทบาทเราคงไม่ไปทำกับเด็กโดยตรงคงจะไม่ไปเกี่ยวข้องที่จะสั่งอะไรโดยตรงที่นี่ในบทบาทของของครูผู้สอนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอีกลักษณะหนึ่งนะคะซึ่งก่อนที่จะถึงผู้บริหารดิฉันก็อยากจะ เล่า ประสบการณ์ในการเป็นครูว่าเมื่อเราเป็นครูผู้สอนเนี่ยนะคะสิ่งที่เราคิดบางอย่าง เราไม่ได้ทำ เพราะว่าถ้าเกิดผู้บังคับบัญชา ไม่เห็นด้วยไม่อนุมัติไม่คล้อยตามก็อยู่ตรงนั้นแหละนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมุติว่า ผู้บริหารอนุมัติก็จริงแต่ด้วยเงื่อนไขของอะไรต่างๆมันก็ไปไม่ได้คราวนี้พอไปไม่ได้ปุ๊บ เลยทำให้คุณครูส่วนใหญ่ ทำงานภายใต้กรอบ ภายใต้คำสั่งภายใต้ นโยบายของ ผู้บังคับบัญชาหลายๆระดับ สุดท้ายคุณครู ไม่คิดแล้วค่ะ คิดก็ไม่ได้ก็ติดกรอบก็เลยจะเหมือนเหมือนแบบ สัตว์เลี้ยงที่เอามาขังไว้ในกรงให้อาหารทุกวันป้อนให้พอเราปล่อยออกจากกรง ไปไม่เป็นคุณครูก็เหมือนกันนะคะบางครั้ง ชินกับการบอกการสั่งทำไม่ได้คราวนี้พอสักอยู่ตรงนั้นน่ะสิบปีดิฉันมาเป็นศึกษานิเทศก็วาดหวังว่ามันจะ สามารถที่จะไปแก้ไปช่วยอะไรได้ แต่พอเป็นมามาอยู่จริงๆแล้วทำให้เรารู้ว่าไอ้ตำแหน่งตรงนี้มันเหมือนแค่บุรุษไปรษณีย์คิดได้ แต่บางครั้งมีหน้าที่รับนโยบายรับอะไรจาก ห้องแอร์เพื่อเอาไปถ่ายทอดให้คุณครูในสังกัดที่เรารับผิดชอบอยู่คิดได้แต่ไม่ได้ลงปฏิบัติ ไม่ได้อยู่ที่หน้างานนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยตรงนี้ก็จะถูกครอบงำด้วยมายาคติทางการศึกษาอย่างเช่น โอเน็ต สูง คนกลุ่มนี้ก็จะเชื่อว่าเด็กจะต้องเก่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ทีนี้พอมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนนะคะอยู่ในโรงเรียนเล็กมีข้อจำกัด งบประมาณอะไรต่างๆ อยู่โรงเรียนขยายโอกาส ทรัพยากรที่เข้ามาก็ต่างนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การเป็นผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย ดิฉันในความคิดความเชื่อของตัวเองว่าสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้นะคะ โดยผ่าน บุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนของเรา นะคะ ก็คือคุณครู ซึ่งจริงๆแล้วผู้บริหารเนี่ย มันมีความยุ่งยากมากกว่า มันต้องเกี่ยวข้องกับหลายอย่าง ผู้บังคับบัญชาเราก็ต้องฟัง ผู้ใต้บังคับบัญชาเราก็ต้องฟัง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียการจัดการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองกรรมการนักเรียนอะไรต่างๆ เราต้องเข้าไป ไปได้ยินทุกอย่างที่เขาพูดมาทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นในการเป็นผู้ในการที่จะเปลี่ยนแปลง ดิฉันจึงเริ่มที่ตัวเองก่อน เมื่อเมื่อก่อนก็เรามีความรู้สึกว่าเราก็พยายามเป็นคนที่ฟังคนอื่นมากขึ้นมากอยู่ แต่พอมาก่อการครูนะคะทำให้เราได้ฉุกคิด ฟังมากขึ้น เงียบมากขึ้น ไตร่ตรองมากขึ้น และโดยเฉพาะในเรื่องของครูผู้สอนที่เราไปฟังเขาทำให้เรากลับไป ให้โอกาสคุณครู ในการที่จะคิดเองมากขึ้น เราลดบทบาทจากการลงไปสั่งการ ลดบทบาทจากการลงไปชี้มากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วทำยากไหม ยากด้วยทิฏฐิด้วยตัวตนด้วยความเป็นผู้บริหาร บางครั้งเราจะมานั่งฟังให้ เด็กครูใหม่อ่ะมาวิพากษ์ผอ.เนี่ย มันต้องมันมันต้องลดไปเยอะพอสมควร แต่ว่าเราก็พยายามนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงพยายามให้โอกาสครู ให้พื้นที่ให้พื้นที่เขาในการที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้โรงเรียน ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่ที่สำคัญคือพื้นที่ปลอดภัยทางความคิด นะคะ ความรู้สึกเด็กจะต้องอบอุ่นเมื่อมาอยู่โรงเรียน การโอบกอด การแสดงออกถึงความรักความจริงใจนะคะดิฉันกอดครูได้ทุกคน แม้ว่าครูผู้ชายคนนั้นจะอายุจะเกษียณแล้วมากกว่าเรา คือเราทำบ่อยๆแล้วเราไม่ได้เคอะเขิน เด็กคุณครูในโรงเรียนมีปัญหาจะเข้ามาหายาย มาเล่าให้ฟัง ถึงขนาดว่าแม่หนูไม่ให้แต่งงานค่ะผอ.คุณยายขาทำไงหนูจะได้แต่งงานเนี่ยเพราะนั้นพื้นที่ของเราคือพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณครูเรา เราก็ช่วยเขานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือบทบาทของเรา เราพยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนทำยังไงคุณครูอยากจะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ ปล่อยให้ทำไม่ลงไปตัดสินนะคะ แล้วก็ ถามว่าในโรงเรียนน่ะทำอะไรได้มาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่ได้หรอกธรรมชาติไม่ได้ แต่ปัญหาบางปัญหาที่เราแก้ไม่ได้เราก็ต้องเป็นไงคะปล่อยนะคะปล่อยไป ปล่อยให้เวลาปล่อยให้สถานการณ์มันเยียวยาไปเองนะคะ ที่สำคัญเลยเราต้อง ไม่ถอย คุณครูบางบางคนเขาก็ไม่ยอมคิด ทำยังไงถึงจะให้เขาคิดออกนอกกรอบทำยังไงถึงจะให้เขาคิดตรงนี้ได้ด้วยนะคะเพราะเราต้องอาศัยทีมเพื่อให้คุณครูมีทีมสร้างทีมนะคะทีมที่จะลงไปช่วยกันนะคะแล้วก็เราพยายามกระตุ้นให้เขารู้เขารู้เราให้โอกาสให้โอกาสเชื่อใจ เราต้องเชื่อใจ เชื่อใจครู แล้วคุณครูเมื่อได้รับสิ่งที่เราปฏิบัติต่อเขา เขาจะก๊อปปี้ไปใช้กับเด็กโดยอัตโนมัตินะคะถ้าเราฟังคุณครูมันส่งผลว่าครูก็จะฟังเด็กเหมือนกัน ถ้าเรา ให้คุณครูคิด คุณครูก็จะให้โอกาสเด็กคิดเหมือนกันมันมันมันจะเป็นเหมือนเหมือนอะไรที่สะท้อนลงไปนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ในโรงเรียนเนี่ยจึงเป็นพื้นที่ที่คุณครูสามารถคิดสามารถสร้างสรรค์สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกว่าคุณเราเราอยู่กับเด็กเราอยู่กับคุณครู การให้เขาไว้ใจเราเชื่อใจเราการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จาก ภายในเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็ สิ่งที่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ ดิฉันถามว่าทำไมดิฉันถึงต้อง มา พยายามที่จะเป็นผู้บริหารที่เป็นแบบนี้ ดิฉันก็มีมีต้นแบบทางความคิด สมัยเด็กๆดิฉันเป็นลูกครูเป็นลูกครูใหญ่อยู่บ้านนอก ตอนตอนเด็กๆได้ซ้อนท้ายจักรยาน ครูใหญ่ซึ่งเป็นพ่อเนี่ยไปโรงเรียนแล้วก็เวลาโดดลงในขณะที่เพื่อนมองดูนี่แล้วมันมีความว่า มันยิ่งใหญ่หัวใจเป็นพองโตแล้วคราวนี้เพื่อน เพื่อนของดิฉันเนี่ยเขาก็จะมาห้อมเราแล้วเขาไม่กล้าคุยกับครูใหญ่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ย เราก็อยากกอดครูใหญ่เหมือนตัวเอง เราไปด้วยได้ไหมเราจับแขนได้ไหมเราก็กลับไปถามพ่อ พ่อคะ หนูให้เพื่อนมากอดพ่อด้วยได้ไหม มีบางวันที่ใครเขาอยากจะซ้อนท้ายจักรยานครูใหญ่เขาจะสามารถได้สิทธินั้นไหม ก็ได้ พอพอพอคุณพ่อเราเราบอกว่าได้ ต่อมาเพื่อนของเราก็จะตามครูใหญ่เป็นพวนเลยค่ะอ้าววันนี้ใครจะได้สิทธิ์ซ้อนจักรยานครูใหญ่ แล้วพอตอนเย็นหลังเลิกงานก็เด็กก็จะมานั่งล้อมวงครูใหญ่ก็จะเล่านิทาน มันเป็นภาพที่เรามีความสุขมากแล้วเรามีความประทับใจและเราคิดว่า เมื่อเราเป็นครูใหญ่ ทำยังไงเราจะ รีบรรยากาศตรงนั้นอะกลับมาให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเราได้รับรู้ได้รู้สึกอย่างนั้นนะคะ ดิฉันไปโรงเรียนตอนเช้าถ้าผ่านห้องอนุบาลเด็กก็จะวิ่งมาคุณยายกอดนะคะมากอดมาถามวันนี้คุณยายเสื้อสวยวันนี้กระดุมอันนี้กี่บาทถามซอกแซกไปหมดเราจะให้ความรู้สึกว่าเราเป็นยายเป็นแม่เป็นอะไรของเขานะคะส่วนคุณครูเราก็เหมือนกันเรายอมที่จะลงจากหัวโต๊ะเมื่อประชุม มานั่งล้อมวงเหมือนเหมือนเหมือนหลายๆท่านที่ทำอยู่ตรงนี้และอีกอันหนึ่งที่ดิฉันแอบ แอบลอก คือได้เห็นท่าน คณบดี ที่อยู่ตรงนี้นะคะไม่เคยพกความเป็นรส ไม่เคยพกความเป็นด็อกเตอร์ อยู่กับผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านท่านจะเป็นป๋าใช่ไหมคะจะเป็นที่รักเคารพของทุกๆคน พอพอพอเรามาได้สัมผัสเรารู้สึกว่ามันไม่มีช่องว่าง มันไม่มีช่องว่าง นะคะอย่างอย่างท่านคุณครูเปิ้ล นะคะ คุณครูที่สาธิตก็จะเรียกพี่เปิ้ลอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเข้าไปด้วยกันได้กอดคอกันไปได้ซึ่งเรารับรู้มาว่าเออไอสิ่งที่เรารับรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วสิ่งที่เราเห็นเชิงประจักษ์กับผู้ใหญ่เนี่ยมันลดช่องว่างเขาสามารถ บอกเล่าอะไรกับเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฉันก็พยายามนะคะพยายามบางทีบางทีเราก็บอกว่าด้วยความที่เราเป็นยาย เอาวันนี้เป็นยายจะจะดุหลานแล้วนะวันนี้นะจะดุลูกนะ นะคะมันมันก็ดีกว่าความช่องว่างมันไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าในบทบาทของคนเป็นครูถ้าคุณจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในบทบาทของผู้บริหารโรงเรียนถ้าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างที่ตัวเราก่อนเปิดใจ ยอมรับให้โอกาสคนอื่นแล้วก็ฟังให้มากขึ้นนะคะตัวดิฉันเองก็พยายามฟังให้มากขึ้นเมื่อก่อนผิด ไม่ได้ไปคิดมาใหม่ เราก็จะติดแบบนี้นะคะแต่ก็ตั้งใจว่าอีกสองปีจะเกษียณ จะ จะพยายามนะคะบ่มเพาะปลูกฝังสร้างพลังใจให้กับคุณครูในโรงเรียนให้กับลูกๆแปดร้อยกว่าคนในโรงเรียนของดิฉันน่ะให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้เป็นพื้นที่ที่มีความสุขสมกับวัตถุประสงค์ที่ก่อการครูได้มุ่งหวังตั้งใจแล้วก็คิดหลักสูตรขึ้นมานะคะก็ สุดท้ายต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทางธนาคารกรุงเทพขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้นำพาครูบ้านนอก ได้มาเรียนรู้สิ่งดีๆอยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณโครงการเรียนประชารัฐนะคะที่ช่วยแล้วก็ขอบคุณ ที่แห่งนี้นะคะคณะวิทยาการเรียนรู้และมหาลัยของศึกษาศาสตร์ของมหาลัยธรรมศาสตร์คณะวิทยากรทุกคนนะคะเราได้มาคนเดียวไม่ได้มาทั้งโรงเรียนแล้วก็พยายามไปเล่าเล่าให้ลูกๆเล่าให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเขาก็บอกว่าอยากมานะคะสุดท้ายเราโชคดีมากที่เราจะได้มีโอกาสได้ร่วมพัฒนาขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ให้เป็น แรงขับในการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกิดขึ้นขอบคุณมากค่ะ